อันนี้เป็นภาพ พระพุทธรูป3พระองค์ในโบสถ์ประธานของ สมณารามจิ้งซือซึ่งมีรูปพระพุทธเจ้า ของเถรวาท ขวามือเป็นรูปเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ซ้ายมือเป็นรูปพระตี้จั้งโพธิสัตว์ เป็น3อุดมการณ์ที่ฉือจี้เอามารวบรวมทั้ง เถรวาทและมหายานไว้ร่วมกัน องค์กลางเนี่ยหมายถึง พระพุทธเจ้านะฉือจี้อย่างน้อยต้องถือศีลห้าและแปลง ให้มีความหมายถึงศีล10ส่วนเจ้าแม่กวนอิมหมายความว่าที่ไหนมีภัยพิบัติฉือจี้ก็จะไปช่วยเหลือโดยเฉพาะคนยากคนจนคนป่วย ส่วนที่ การเคารพบูชาตี้จั้งโพธิสัตว์นั้นชาวฉือจี้อธิบายว่า คนที่แม้จะมีทรัพย์สมบัติคนที่จะมีทรัพย์สินเงินทองมีของกินแล้วแต่จิตใจบางครั้งก็ตกทุกข์ได้ยากเหมือนตกนรก การใช้อุดมการณ์ของพระตี้จั้งโพธิสัตว์ก็เหมือนกับโปรดคนที่ตกในนรกฉือจี้จึง สามารถที่จะเอาอุดมการณ์ของพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์มา กระตุ้นให้ชาวฉือจี้เนี่ยช่วยเหลือทั้งคนจนและคนรวยไปพร้อมๆกัน